สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Pornchita Roekphayab นักศึกษาสาขาวิชาภาษาไทย คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ในวันนี้นะคะ ดิฉันจะมานำเสนอการทดลองใช้สื่อประกอบการเรียนการสอนในรายวิชาภาษาไทยสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ชื่อเกมว่าเกมอักษรไขว้ทายใจนางอัปสรค่ะสำหรับการมานำเสนอการทดลองใช้สื่อในวันนี้นะคะ ประกอบการเรียนการสอนในรายวิชาการออกแบบและผลิตสื่อนวัตกรรมการศึกษา กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยค่ะ
สื่อและอุปกรณ์ของเราประกอบไปด้วยดังนี้ โดยวิธีการเล่นจะมีดังนี้ ครูจะให้นักเรียนเลือกหมายเลขที่ครูเตรียมมาไว้ให้ หลังจากนั้นครูเปิดหมายเลข หลังหมายเลขจะมีความหมายของคำศัพท์ที่ครูกำหนดให้ แต่ละคำจะกำหนดเวลาให้ 20 วินาที หลังจากนั้นนักเรียนก็หาคำในกระดานอักษรไขว้ของตนเอง เมื่อพบแล้วก็วงล้อมรอบคำได้เลย นักเรียนบันทึกคำศัพท์ที่หาพบลงในแบบบันทึกคำศัพท์ จนครบคำที่กำหนด
จบกันลงไปแล้วนะคะสำหรับการทดลองใช้สื่อประกอบการเรียนการสอนในรายวิชาภาษาไทยสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 เป็นยังไงกันบ้างคะ พอจะมองเห็นประโยชน์ในการนำไปใช้บูรณาการต่อกันบ้างหรือยังสำหรับประโยชน์ในเกมอักษรไขว้ทายใจนางอัปสรนี้นะคะ มีประโยชน์สำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่3เนี่ยในเรื่องของการจดจำคำศัพท์ในวรรณคดีวรรณกรรมค่ะ เพื่อไปต่อยอดในการศึกษาวรรณคดีเรื่องอื่น ๆ ได้ค่ะ ในส่วนของข้อเสนอแนะสำหรับดิฉันในการที่เพื่อนๆเนี่ยจะนำสื่อนวัตกรรมนี้นะคะ ไปต่อยอดต่อเนี่ยก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ยได้นำคำศัพท์หรือว่าลักษณะนามคำนามต่างๆเนี่ยมาใส่ในตาราง ให้เกิดเป็นคำใหม่ขึ้นมาค่ะ แล้วก็นำไปต่อยอดในบทเรียนเรื่องอื่น ๆ ได้ค่ะสำหรับการทดลองใช้สื่อนวัตกรรมการเรียนการสอนสำหรับรายวิชาภาษาไทยในวันนี้ของดิฉัน ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ